มวยสากลสมัครเล่นเป็นหนึ่งในกีฬาที่ทัพนักกีฬาไทยทำผลงานได้ดีกับการแข่งขันโอลิมปิกในช่วงที่ผ่านๆมา วันนี้ One Minute One Sport จะพามาทำความรู้จักกติกาต่างๆกัน มวยสากลสมัครเล่นมีการคัดเลือกในรอบทวีปด้วยกันทั้งหมด 4 ทวีป คือแอฟริกา อเมริกา เอเชีย และโอเชียเนีย สุดท้ายคือยุโรป ซึ่งในโอลิมปิกครั้งนี้จะมีการแข่งขันชกมวยสากลสมัครเล่น ทั้งประเภทชายและประเภทหญิง แบ่งการแข่งขันออกเป็นรุ่นน้ำหนัก โดยชายจะมีรุ่น 52 57 63 69 75 81 91 และ 91 กิโลกรัมขึ้นไป ส่วนประเภทหญิงจะมี 5 รุ่นด้วยกันคือ 51 57 60 69 และ 75 กิโลกรัม โดยครั้งนี้จะมีนักมวยชายที่ได้เข้าไปสาดหมัดบนสังเวียนรวมกันทั้งสิ้น 186 คน และประเภทหญิงทั้งหมด 100 คน นักกีฬามวยสากลสมัครเล่นที่สามารถเข้าไปชกในโอลิมปิกได้ จะต้องมีอายุไม่เกิน 40 ปี หรือเกิดตั้งแต่ปี 2523 ขึ้นไปเท่านั้น กติกาการแข่งขันชกมวยสากลสมัครเล่นในโอลิมปิกเกมส์จะกำหนดให้มีการชกทั้งหมด 3 ยก ยกละ 3 นาที พัก 1 นาที คะแนนที่ได้ในแต่ละยกจะถูกนำมารวมกัน ใครได้คะแนนมากกว่าเป็นฝ่ายชนะ ซึ่งที่ผ่านมามีนักมวยสากลสมัครเล่นของไทย สร้างประวัติศาสตร์ในการแข่งขันโอลิมปิกไว้มากมาย สามารถกวาดเหรียญทองมาได้ถึง 4 เหรียญ เหรียญเงิน 4 เหรียญ และเหรียญทองแดงอีก 6 เหรียญ ผู้ที่คว้าเหรียญทองให้กับประเทศไทยคนแรกก็คือ สมรักคำสิงห์ที่เรารู้จักกันดีนั่นเอง